นี่คือดาวเทียมจริง ๆ ของประเทศไทยครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จิสด้านะครับ และนี่คือดาวเทียม THEOS 2A ครับ
ซึ่งดาวเทียม THEOS 2A เนี่ยมันมีน้ำหนักถึง 100 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ และข้างในดาวเทียมของมันเนี่ยก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกสายอากาศต่างๆครับ มีแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ไว้ รวมไปถึงกล้องถ่ายภาพที่เป็นกล้องสีความละเอียดสูงเลยทีเดียวครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ดาวเทียม THEOS 2A เนี่ยครับอยู่ภายใต้โครงการระบบ THEOS 2 ซึ่งตรงนี้นะครับมีวิศวกรดาวเทียมของไทยนะครับได้มาร่วมออกแบบและพัฒนาอีกด้วยเลยครับ
ซึ่งดาวเทียมตัวนี้ครับ ตอนนี้เราเห็นอยู่ที่โลกของเราแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่กราฟิกแต่อย่างใดของจริงนะฮะ แต่ว่าอีกไม่นานนี้ครับ เราจะต้องส่งตัวนี้เนี่ยออกไปยังอวกาศแล้วครับ ซึ่งดาวเทียมตัวนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิศวกรรมด้านอวกาศ วิศวกรด้านอวกาศเนี่ยสามารถเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ได้ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังสามารถถ่ายภาพเพื่อดูเรื่องของภูมิประเทศได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็เตรียมตัวบอกลาเพราะมันจะขึ้นไปอวกาศแล้วครับ
แต่ก่อนที่ดาวเทียมจะได้ออกไปนอกอวกาศนะครับ มันก็ต้องผ่านการทดสอบต่างๆ มากมาย เพื่อให้มั่นใจว่าดาวเทียมเนี่ยจะสามารถทนทานต่อสภาพที่อยู่นอกโลกได้ ซึ่งตรงนี้จะต้องทดสอบอะไรบ้าง รอดูคลิปต่อไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ